นี้จะพามาดูวิธีการเติมลมยางนะคะ ก็คือขั้นแรกนะคะของ Hilux Champ ก็จะอยู่ตรง เราต้องดูแผ่นเพจก่อนนะคะ แผ่นเพจ Hilux Champ นะคะ เราเช็คได้ว่าเราต้องเติมลมยางในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ เราก็ดูกันตรงนี้เลยนะ อันนี้นะคะก็คือปริมาณที่เราต้องเติมลมนะคะ คือล้อหน้าอยู่ที่ สามสิบห้า ส่วนในล้อหลังนะคะ อยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ ปริมาณลมยาง อ่ะต่อนั้นเราก็มาที่เครื่องเติมลมนะคะ ปรับตัวนี้ให้เป็นที่ สามสิบห้า นี่ค่ะ ตามปริมาณที่เราดูเมื่อกี้นะ มาแล้วก็เปิดจุกลมยางออก เออเจ้าค่ะ เอาไปทำแล้วจะรีบให้ทำให้มันเสร็จ
เออก็ทำสิ
เออโอเค เริ่มเลยนะ ต่อมาเราก็เอาจุกที่เติมลมยางออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ กางออก แล้วก็หนีบไปที่ตัว ตัวนี้ลมยางได้เลยแล้วปล่อย อย่างนี้คือได้เลย
ไม่ได้
ช่างมันเนาะ เนาะ ต่อมาเราก็เอาจุกเติมลมออกนะคะ แล้วก็เสียบตัว หัวเข้าไป แล้วปล่อย เนี่ยค่ะ แล้วก็ปล่อยลมยางเข้าไป ลมยางง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ ลองไปทำกันดู